มาค่ะพี่
คนเยอะเหลือเกิน
พี่เก เจมบอกว่าให้พี่เกพูดถึงเจมหน่อย
น้องเขาน่ารักอ่ะ
เออเอานั่น
ไม่น้องเขาน่ารักจริงๆเคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยเจอตัวจริงสักที
ครับ
อันนี้คือครั้งแรกที่เจอ
ครั้งแรกที่เจอน้อง ประทับใจครับ
เออ
เจอกันครับ แต่เคยเจอน้องโฟร์เนี่ยเคยทำงาน
ระหว่าง
กับโฟร์
เอออ๋อเออ
เคยเตะฟุตบอลด้วยกัน
บอกว่าใช่ใช่กับโค้ช
นี่ตอนนี้บอยไลน์ตามผมแล้วว่าเมื่อไหร่มันจะมาร้าน
อ้าว
วันนี้บอยเขาเปิดร้าน
ตายแล้ว
ไปเลยนะ
เปิดร้าน บอยปกรณ์ เปิดร้าน เป็นร้านอาหารตอนกลางคืนมืด
อ่าปาร์ตี้ปาร์ตี้
ๆอะไรอย่างนั้น
เออโอเคอ่ะ
ครับ โฆษณา
พูดถึงงานนี้ก่อนแล้วกันเนาะพร้อมไหมคะ
เอางานก่อนเอางานก่อน
พร้อมค่ะ
โอเคสามสองหนึ่ง
ได้ครับ
สำหรับงาน เลยนะคะ
อ่ะพี่เกวันนี้มา
ครับ
งานเลโก
ร่วม เลโก้
วันพีช
ใช่ครับก็เป็นงานที่เรียกว่ารวมสิ่งที่เรา ชื่นชอบสิ่งที่เรารักไว้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น One Piece เป็น LEGO แล้วก็เป็นทาง Netflix ด้วยก็ คือติดเป็นแฟน One Piece เรียกว่าถ้าในประเทศไทยผมคนหนึ่งก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันผมก็ค่อนข้างมั่นใจ
เราติดตามมาตั้งแต่ตอนไหนคะย้อนกลับไปไกลไหมคะ
มัธยมเลย
มัธยมเลยไม่ไกลไม่ไกลมาก
ไกล
อย่าอย่าอย่า
พูด ว่าไกลแล้วรู้สึกเขิน
เออ
ก็เอาจริงๆก็ถือว่าไกลพอสมควรแต่ว่าก็ติดตามตั้งแต่ผมอ่านเป็นการ์ตูนครับตั้งแต่แบบตอนที่ออกมาแค่10เล่มอ่ะ
อ่า อ่า
ผมจำได้ว่าผมซื้อ10เล่ม อย่าขำดิ10เล่มแรกอ่ะการ์ตูน10เล่มแรก30
อ่า
เล่มละ30 บาท
เนี่ยเรายิ่งพูดเรายิ่ง
ยิ่งรู้
ไม่เป็นไรเรื่องนี้เราสามารถเนิร์ดให้ฟังได้เพราะเรารักเขา
อ่าชอบเออ
ตั้งแต่ตอนเนี้ยรู้สึกจะไป190แล้ว180กว่าละ
โอ
อารม้ณ์เหมือนขิงเรื่องราคาอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ อะไรนะ
ขิงเรื่องได้ราคาถูกเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อก่อนน่ะการ์ตูนเล่มละ30 บาทตอนนี้วันพีซน่าจะเล่มละประมาณ70-80แล้วเท่าที่จำได้
โอ้
ก็ยังสะสมอยู่ครับตั้งแต่เป็นหนังสือการ์ตูนแล้วก็ พอมันมีหนังของทาง Netflix ทำมาเป็นซีรีส์ที่เป็น live action ก็
ท่าน
เรียกว่าสานฝันเหมือนกันเพราะว่า casting ค่อนข้างตรงมากๆกับในการ์ตูนแล้วก็ยิ่งพอมีเลโก้ได้มาทำเป็นแบบ
อืม
วันพีซขึ้นมาด้วยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบ คือต้องมีทุกอันอ่ะ
เออวันพีซมันหล่อหลอมเราให้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ใช่ใช่ คือผมว่าเป็นการ์ตูนคือเมื่อก่อนนะอ่านการ์ตูนหลายหลายเล่มหลายเรื่องก็ตั้งแต่มัธยมอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่เรื่องเดียวที่ยังไม่จบแล้วก็เป็นการ์ตูนที่เนื้อเรื่องเข้มข้นไปคือเรื่องอื่นก็จบบ้างแล้วบางเรื่องผมหยุดอ่านแต่ว่ามีวันพีซเรื่องเดียวเลยจริงๆที่แบบ
อ่า
ยังอยู่ในตอนนี้ตอนที่เดินไปร้านหนังสือการ์ตูนทุกวันนี้พอเดินไปร้านหนังสือก็จะไปดูว่าเล่มใหม่มาหรือยังอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็มีครบทุกเล่ม ใช่ใช่
แต่พอเป็นเลโก้ซึ่งมันสามารถจับต้องได้มัน
ใช่
ฮีลใจมันดียังไงบ้าง
เอาจริงๆมันก็สำหรับของเล่นสำหรับเลโก้แล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบของเล่นที่เป็นจินตนาการที่ผมว่าเด็กๆทุกคนสามารถจับต้องได้เนาะเพราะว่าเลโก้อ่ะก่อนที่จะเป็น วันพีซอ่ะก็จะมีแบบเหมือนไม่ว่าจะเป็นหนังดังๆอย่างเช่น Star Wars
ค่ะ อืม
หรือหลายๆเรื่องที่เป็นหนังดังๆก็จะทำไม่ว่าจะเป็นหนังหรือจะเป็นเกมอะไรเงี้ยเลโก้ก็จะทำมาอยู่แล้วแล้วตอนนี้เป็นวันพีซเนี่ย
ค่ะ
กระแสกำลังมาแรงตอนนี้แล้วก็เลโก้ก็ทำขึ้นมาอีกก็ที่ทำให้รู้สึกว่า สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นแฟน เลโก้เป็นแฟนวันพีซน่าจะชื่นชอบแล้วมันเป็นจินตนาการที่อยู่ในใจเขาแต่เขาสามารถต่อขึ้นมาได้ด้วยมือเขาเองอะไรเงี้ยครับ
ก็จะเก็บในกลุ่มอีกแน่นอนสำหรับคอลเลคชันนี้
คือตอนนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่าไม่มีที่เก็บแล้ว
<laughs> เออ
คือ ก็คือเล่นเลโก้เยอะมากแล้วก็เป็นช่วงเวลาผ่อนคลายอย่างหนึ่งแล้วก็
อ่า
ก็ถ้าเกิดต่อปุ๊บก็จะเป็นปัญหาว่าพอต่อเสร็จแล้วจะหาที่วางตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเห็นวันนี้ก็มี
วันนี้เหรอครับ
ช็อปเพิ่มไป
วันนี้ต้องช็อปเพิ่มแน่ๆครับ
เพิ่มไปหน่อยเออ
ก็ พยายามจะหยิบอย่างละกล่อง
อ่า
อย่างละกล่องเลยเหรอ
อย่าง
อย่างละกล่อง
พี่เกด
ละกล่องก็สำหรับวันพีซโดยเฉพาะ
เลย อ่า
เลโก้วันพีซโดยเฉพาะ
ฝากหน่อยค่ะพี่เกรทค่ะ
โอเคก็ฝากงานนี้แล้วกันนะครับที่ไอคอนสยามชั้น G นะครับงานนี้ก็อยู่ตรงโซนริเวอร์นะครับ ด้านนอกเนาะแล้วก็งานมีตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่5สิงหา
อืม
ซึ่งแฟนๆวันพีซหรือว่าแฟนๆเลโก้มาดูได้เพราะว่าเลโก้ในนี้ไม่ได้มีขายแค่วันพีซอย่างเดียว
อืม
มีอย่างอื่นด้วยแล้วก็น่าจะมีราคาดีด้วยแล้วก็ สำหรับแฟนวันพีซโดยเฉพาะก็มีที่ให้ถ่ายรูปรับรองว่าแบบ ไปโพสโซเชียลได้แน่นอน
อ่า
ครับ
บอกว่ามีคนสงสัยค่ะว่าพี่เกรทหายหน้าหายตาจากจอไป พักหนึ่งนะ
อ๋อ
เราไปสักพัก
แล้วสัญญา
เหรอ
แล้ว
จะยังไงเพราะว่าช่วงนี้มีคนแบบ
อ่
เอ๊ะ
เริ่
า
มือเยอะอะไร
มหมดสัญญาไปเรื่อยๆเลย
ยังอยู่ช่อง3ครับรักช่อง3
เออ
อืม
แล้วก็แต่ว่าจะมีผลงานคือละครผม
แล้ว
on ถ่ายของช่อง3ถ่ายเสร็จไปแล้วแต่ว่ารอ on air อยู่มีที่รอ on air อยู่
อ๋อ อืม
แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ รับงานด้านนอกซึ่งอันเนี้ยก็คุยกับทางช่องเป็นเคส
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีกำลังจะมีผลงานทาง Netflix ให้เราดู
อืม
ใช่ใช่แล้วก็ มีหนังอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังจะ เริ่มถ่ายทำครับ
อืมแต่ว่าไม่ได้หายไปไหนอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ ไม่ได้หายไปไหนครับก็
อืม
ยังถ่ายอยู่ครับยังมีอะไรที่ถ่ายอยู่แล้วก็แบบว่าอาจจะมีงานลักษณะอื่นๆที่ไม่ได้เป็นงานแสดงก็ตอนนี้ก็มีงานลักษณะ
อืม
influ ก็เข้ามาบ้างนะฮะ
เออ
อินฟูอะไรอะคะ
ก็รีวิวได้
เออรีวิวได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะอืม
รู้สึกขายของ
อ๋อ เพราะเรามีไม้เซลฟี่
อะไรนะ
เพราะเรามีไม้
ไม้เซลฟี่
ใช่ผมมีไม้เซลฟี่แล้วผมก็มีแมวด้วย
เออ
มีแมวคอยถ่ายเซลฟี่ให้อะไร
<laughs>
คือก็มีงานรีวิวเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็มีงานเกี่ยวกับฟุตบอล
เออ
แล้วก็จริงๆมีงานตอนนี้มีงานอย่างหนึ่งที่แบบเป็นการเดินเส้นทางใหม่ของผมก็คือเหมือนเป็น
อืม
วิทยากรพิเศษเรียกว่าแบบ ที่ตามมหาลัย
โอ้โฮ
ใช่ใช่
พูดเรื่องอะไรอะคะ
พูดเกี่ยวกับอะไรคะ
หุยดีใจที่ถาม
เออ
ให้ตอนนี้คือ ต้องขอบคุณทางมอรังสิตเพราะผมเป็นศิษย์เก่ามอรังสิตครับก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็น
อะค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องแบบ จะ life coach ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการว่าเราจบมหาลัยแล้วไปทำงานเรียกว่าเป็นแนะแนวดีกว่าเป็นแนะในเรื่องการทำงานแนะในเรื่องการว่าเราจะวางตัวยังไงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยใช่ประมาณนั้นครับตอนนี้ก็สอนซัมเมอร์จบไป1เทอมแล้วกำลังจะ
อา ค่ะ อืม
เปิดเทอมหน้าคิดว่าน่าจะมีสอนประมาณ 4-5 คลาส
คือทำไ
ประมาณ
เป็นอาจารย์
มอยู่ๆพี่เกถึงจะไป
อย่าเพิ่งพูดเขาว่าเป็นอาจารย์เลย
เออทำไมถึงไปแบบไปเป็น
ยัง คืออาจจะเป็นเพราะว่า เคยมีรายการแบบเชิญไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับ
อา
แล้วก็มีทางมหาลัยได้เห็นแล้วก็เคยมีทางมหาลัยเชิญไปพูด
ค่ะ
ซึ่งเชิญไปพูดก็มีเรียกว่าเหมือนไปตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่อง ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราอะไรแบบนี้แล้วก็คิดว่าทางม.รังสิตได้เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์
อืม
แล้วก็ได้ไปร่วมงานกับทางมหาลัยที่เราเคยเรียนด้วย
ค่ะ
ก็เลยแบบเป็นการเริ่มต้นไปสอนกับคุณครูพี่คริสหอวัง
อ๋อ
แล้วก็คุณครูพี่ป๋อมแปม
อ๋อ
อย่างละคลาสแล้วก็แต่ว่าเทอมหน้าถ้าเกิดว่าเริ่มจริงๆอาจจะมี ต้องเรียนรู้วิธีเพราะว่าอาจจะต้องเริ่มสอนคนเดียวด้วย
โอ
อะไรป้ระมาณนั้น
การยืนสอนมีความประหม่าหรือว่ายังไงไหมคะพี่เกรทขา
ประหม่ามากแต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นเหมือนกับเราเข้าไปแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆในคลาสฟังมากกว่าว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ในอนาคต
อา อา
คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะแบบว่า น่าจะเริ่มได้ลองสอนคนเดียวดูอันนี้ก็ต้องเรียนรู้ skill ใหม่
เห็นว่าต้องไปสอนแล้วต้องไปสอบเขาคือน้องนักศึกษาก็จะสอบแล้วเราก็จะเป็นคนตรวจข้อสอบ
อ๋ออันนี้อาจจะวิชานี้อาจจะเป็นเท่าที่คุยคือเป็นวิชาเลือกเสรีครับไม่ได้มีสอบเรียกว่าน้องๆมาพูดคุย
อ๋อ เพิ่มเติม
แลกเปลี่ยนชีวิตกันอะไรประมาณนั้นมากกว่า
อืม
แล้วน้องๆเขาตื่นเต้นไหมพี่ วันแรกพี่เกไปเป็น
กรี๊ดไหมคะ
ตื่นเต้นไม่ใช่แค่น้องๆอ่ะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
วิทยากร
<chuckles>
แต่ว่าค่อนข้าง happy ครับเพราะว่าเหมือนเป็นการไปพูดคุยกับน้องๆที่เหมือนแบบเรียนจบไปแล้วจะทำงานแบบไหน ชอบอะไรจะค้นหาตัวเองยังไงอะไรแบบนี้ก็เป็นการแบบแชร์ ความรู้กันในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ด้วยอะไรประมาณ
อา
เห็นน้องๆเขาก็รีวิวว่าพี่เกดค่อนข้างเข้าใจ nature เด็กๆด้วยอะไรเงี้ยเขา
โอ้ย
เออเข้าใจ
มารีวิว
ดีใจมาก
น้องอืม
ด้วยเหมือนกันในโซเชียล
ใช่ครับก็จริงๆก็ขอบคุณน้องๆเพราะว่าผมก็เข้าไปเรียนรู้เพราะว่าเรากับน้องๆก็อาจจะเป็นคนละ gen เนาะคือผมก็ต้องเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับ gen ใหม่ๆ Gen Z พวกนี้ก็ต้องเรียนรู้ว่าการถ่ายรูป Gen Z ยังไงหรือว่า
เออ
น้องๆมีความคิดยังไงเราพยายามเอาตัวเอง
อืม ค่ะ
<laughs> พยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในใจเขาว่าตอนที่เราเป็นเด็กอะถ้ามีคนมาพูดให้ฟังเราจะตั้งใจฟังไหมมันต้องหาเรื่องที่
ในโลกของเขาเออ
relate กันให้ได้เลย
อืม
ประมาณนั้น
ก็คือตอนเริ่มไปได้นานแค่ไหนแล้วคะพี่
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 2 เดือนแล้วครับ ในอนาคตครับเร็วๆนี้น่าจะมีคลาส
อ๋อ แต่ว่าจะไม่ผันตัวเป็นอาจารย์เลยไหมคะ
ดูการแต่งตัววันนี้
เออวันนี้คืออาจารย์เกรซค่ะ
มาพร้อม
วันนี้เป็นซันจิครับ
โซสันติ
ครับดีแล้วฮะปลอดภัย
โอเคครับแต่ว่าเรื่องงานในวงการก็รันต่อไปเนาะ
งานในวงการยังอยู่นะฮะ
อ่า
รีวิวเข้าได้นะครับ
โอเคค่ะ
ของพี่เกดมีไม้เซลฟี่กับไหม
ใช่
<laughs> ถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ไม่ดูผมปล่อยเกรด
เออนักเรียนลงมาเรียนเลยตอนนี้
ตัด A โอ้ยผมสามารถตัด A ที่60ผมตัด A ให้ได้เลย
โอ้ใจดีเกินเออโอเค อ่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีนะ เราเป็นเด็กเกรดเออะ
โอเคพี่งั้นอันนี้นิดนึงนะ